นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สิบสาม ธันวาคม สิบสาม ธันวาคม สิบสาม ธันวาคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
วันพุธที่สิบสามธันวาคมนี้
ดอทคอม
แสงทองเคมีเกษตร ขอเชิญลูกค้าทุกท่านร่วมงาน แจกแล้วลดอีก เกษตรกรแฮปปี้ คืนกำไรส่งท้ายปี กับแสงทองเคมีเกษตร วันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แสงทองเคมีเกษตร สาขาตลาดนัดวันพุธ สินค้าราคาพิเศษ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อลูกค้าคนพิเศษเท่านั้น ลุ้นจับฉลากของรางวัลใหญ่อาทิสร้อยคอทองคำ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เครื่องซักผ้า ตู้เย็น และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย ทุกใบเสร็จร่วมเล่นเกม รับของที่ระลึกฟรี อาหารเครื่องดื่ม ขนมหวาน ไอศครีม ขอย้ำ วันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ เที่ยวตลาดนัดวันพุธแล้วอย่าลืมมาเจอกันที่ร้านแสงทองเคมีเกษตรนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
มากันเยอะๆนะครับ